กาญจนบุรี ศปป.สี่ กอรมน นำป่าไม้แจ้งจับ นายทุนบุกรุกขุดตักดินในลำห้วยสาธารณะ และบุกรุกครอบครองที่ดินสันดอนในแม่น้ำแควใหญ่ ตามข่าวที่เสนอไปก่อนหน้านี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันเอกพงษ์เพชร เกตสุภะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการ ศปป.สี่ กอรมน ร่วมกับชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.สิบเก้า บองตี พร้อมด้วยฝ่ายปกครอง กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน เข้าตรวจสอบพื้นที่ตามข้อร้องเรียนว่า มีกลุ่มนายทุนใช้เครื่องจักรกลหนัก บุกรุกป่าริมแม่น้ำแควใหญ่ และลำห้วยสาธารณะ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรป่าเขาสลักพระ ท้องที่ติดระหว่างหมู่สองบ้านท่ามะนาว และหมู่แปดบ้านวังจาน ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทั้งผู้ใหญ่บ้าน กำนัน และปลัดอำเภอ เคยไปตักเตือนให้กลุ่มทุนหยุดดำเนินการแล้วสองครั้ง เมื่อเดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แจ้งให้ตำรวจไปจับกุม กลับไม่ดำเนินการ เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกลุ่มนายทุนไม่สนใจ ขุดปรับพื้นที่เตรียมขายไร่ละ ห้าถึงหก แสนบาท โดยพันเอกพงษ์เพชรเกศสุภะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการ ศปป.สี่ กอรมน เปิดเผยว่า เมื่อคณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ ศปป.สี่ กอรมน ได้เดินทางลงพื้นที่ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้ใหญ่บ้านสองคนคือ นายสยามรักชาติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด และนายเจริญพงษ์เปียสนิท ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ตำบลวังด้ง โดยคณะเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุ และขณะตรวจสอบไม่พบผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ในที่เกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียง พบพื้นที่ที่ถูกบุกรุกจำนวนสองจุด จุดแรก พบร่องรอยการใช้เครื่องจักรขุดดินในลำห้วยสาธารณะ ขึ้นมากองและถมในพื้นที่ ซึ่งทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน โดยขุดลำห้วยมีขนาดกว้าง สิบเอ็ด เมตร ลึก สิบถึงสิบสาม เมตร ยาวประมาณ หกร้อย เมตร คณะเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือหาค่าพิกัดจากสัญญาณดาวเทียมบริเวณที่มีการขุดตักดินออกไป ได้ค่าพิกัดจำนวน เก้า จุด คำนวณเนื้อที่ได้ สามขีดหนึ่งขีดแปดสิบห้า ไร่ จุดที่สอง คณะเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการใช้เครื่องจักรกลหนัก ไถปรับพื้นที่สันดอนริมแม่น้ำแควใหญ่เป็นที่ราบ เพื่อยึดถือครอบครองใช้ประโยชน์ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี แจ้งให้คณะเจ้าหน้าที่ทราบว่า พื้นที่ดังกล่าวอยู่นอกพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว เป็นพื้นที่ป่าตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรป่าเขาสลักพระ คณะเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือหาค่าพิกัดจากสัญญาณดาวเทียมบริเวณที่มีการไถปรับพื้นที่ และถมดินในแม่น้ำแควใหญ่ คำนวณเนื้อที่ได้ เจ็ดขีดหนึ่งขีดเก้าสิบสอง ไร่ จากการเข้าตรวจสอบวันนี้ พบพื้นที่บุกรุกทั้งสองจุด รวมเนื้อที่ สิบขีดสามขีดแปดสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่ได้พิจารณาแล้วมีความเห็นร่วมกันว่า การกระทำดังกล่าวเป็นความผิด ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบสอง ตรี ฐานก่อสร้าง แผ้วถาง หรือยึดถือครอบครองป่าไม้เพื่อตนเองหรือผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทั้งสองจุด เนื้อที่รวม สิบ สาม แปดสิบเจ็ด ไร่ คิดค่าเสียหายของรัฐเบื้องต้นเป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่จุดยี่สิบสี่ บาท ต่อจากนั้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นายไพโรจน์เขียวแก้ว เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจสิบเก้าวังตี นำบันทึกตรวจยึดไปแจ้งความกล่าวโทษ ต่อพันตำรวจโทมณิพัฒน์ เพ็งเกล็ด สารวัตรสอบสวนสภ.ลาดย่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยลงบันทึกประจำวันเลข ปจว ข้อ สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ลงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เป็นหลักฐาน เพื่อติดตามตัวนายทุนที่กระทำความผิดมาดำเนินคดี พันเอกพงษ์เพชรเกศสุภะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการ ศปป.สี่ กอรมน ร่วมกับชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจหนึ่งท่าเสา หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจสิบเก้าบองตี และผู้ใหญ่บ้าน เข้าตรวจสอบที่ดิน ที่ถูกกลุ่มนายทุนใช้เครื่องจักรกลหนัก บุกรุกป่าริมแม่น้ำแควใหญ่ และลำห้วยสาธารณะ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวรป่าเขาสลักพระ ท้องที่ติดต่อระหว่างหมู่สองบ้านท่ามะนาว และหมู่แปดบ้านวังจาน ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไรวาริน รายงาน